การเดินป่าแรกก็เหนื่อยอยู่แล้ว ข้างบนก็มีอาหารอร่อย แต่ตอนเดินขึ้นไปก็ยาก ทางชัน ดินสไลด์ แดดร้อน ร้องไห้ก็ร้องไม่ได้จนกว่าจะถึงยอด เพราะว่าสัญญากับแม่ว่าจะไม่ต้องเป็นภาระของพี่ๆนักเดินป่า
ทีไหวไหม
ไหว อีกไม่กี่โลก็ถึงยอด ถ้าวันธรรมดาก็ไปเรียนก็จะเรียนวันจันทร์ถึงศุกร์ แต่ถ้าวันหยุดก็จะเล่นเกมคุยกับเพื่อนทันก็เล่นนิดเดียว เล่นสเก็ตหน้าบ้านบ้างโรลเลอร์เบลด
ตัวจิ๊ดเดียวอ่ะไปกับเขาได้ไงเนี่ย ฮะ
ตอนแรกก็คือแม่ไปที่ฮ่องกงกับพ่อ แล้วไปปีนภูเขาชื่อแบล็กดราก้อน แล้วเห็นเด็ก สามสี่ ขวบกำลังเดินแบบสบายๆ ก็เลยปิ๊งไอเดียว่าจะเอาลูกมาเดินด้วยดีไหม ก็เลยพาหนูไปเดินภูกระดึงก่อน
นั่งพักก่อนได้ไหม
จะถึงไหมวันนี้
ตอนนั้นอายุห้าหกขวบไปเดินภูกระดึงที่แรกเลย แล้วตอนนั้นก็ไม่ได้อยากไปด้วย ตอนนั้นคิดว่ามันเหนื่อย ขี้เกียจด้วย แล้วก็อยากไปเที่ยวอะไรที่มันสบายกว่านี้ ครั้งแรกก็เหนื่อยมาก อยากเดินด้วยไม่อยากเดินด้วย
เข้าเข้าระวังระวัง
ใช้ไม้แบบนี้เลยของแม่ช่วยพยุงขึ้นไปก็เลยถึงลานกลางเต็นท์ตอนนั้นก็ยังดีที่ได้นอนบ้านพักวิวก็ดีเห็นเมืองเกือบทั้งเมือง อากาศก็เย็นสบาย พอกลับบ้านไปแม่ก็ถามว่าอยากไปอีกไหมก็ตอบว่าอยาก
อ๋อ
ครั้งที่สองก็ไปตั้งแคมป์ที่ภูกระดึง รอบนี้พ่อไปด้วย ก็เหมือนกับรอบแรกที่ทันไม่ได้งงไงมันเริ่มสนุกแล้วก็เลยเหนื่อยน้อยลง ตอนขึ้นไปถึงยอดก็ประมาณค่ำพอดี กินหมูกระทะ ชอบที่ตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็เปิดเต็นท์ขึ้นมาก็เจอกวางสองตัว ถ่ายรูปแล้วก็กลับเข้าไปในเต็นท์เลย เออเดี๋ยวกวางกวางมันมีเขาเป็นขวิด ตอนที่ปิดเต็นท์แล้วพอเปิดออกมาทีมันก็ไปแล้ว ช่วงเจ็ดขวบแปดขวบแม่ก็จะพาไปเดินป่าบ่อยๆ ประมาณเดือนละครั้งทุกเดือนเจ็ดครั้งแล้ว แล้วก็ไม่ได้เดินอยู่ช่วงหนึ่ง ตอนช่วงโควิดนะแม่มีปัญหาเรื่องปอดก็เลยต้องผ่าตัดปอดออกไปข้างหนึ่ง ก็ไม่ได้เดินป่าเลย
ไม่เป็นไรหรอก
หนูอยากเดินป่าแล้วแม่ไปด้วยไม่ได้หนูก็เลยบอกว่าเดินคนเดียวได้เขารู้ว่าหนูเอาตัวรอดได้
ไปแล้วไม่งอแงนะลูก รับผิดชอบตัวเองนะครับ
ก็เห็นเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนนักเดินป่าแล้วก็ลงสมัครเลยก็เป็นรอบที่สามได้ไปที่ดอยภูคาแล้วก็ให้หนูเดินเข้าไปเองกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ไม่มีใครรู้จักเลยตอนนั้นสนุกตรงที่มันจะชันตรงพื้นที่ชันต้องใช้ไม้พยุงตัวขึ้นไป เดี๋ยววิวก็คือ แบบเมฆต้นไม้ภูเขาแล้วก็มองไปทางไหนก็เจอแต่ต้นไม้ พี่ๆเจ้าหน้าที่ของของป่าก็ใจดี คนใจดีเยอะเขาหันหลังกลับมาแล้วก็มาดึงมือช่วยดึงมือตรงทางที่มันเดินยากๆแล้วก็มีแบ่งน้ำให้กินด้วยไม่กลัวเพราะคิดว่าพอขึ้นไปถึงยอดก็จะโทรหาแม่ตอนนั้นก็เลยต้องรีบขึ้นเร็วๆพอถึงยอดเขาตอนนั้นก็งงเพราะว่าโทรแต่มันไม่มีเน็ตก็ไม่มีสัญญาณโทรหาแม่ไม่ได้ไม่งงแงอะไรเลยอยู่โตแล้วตอนนั้นพอตอนเช้าก็รีบลงดอยมาเพราะแม่รออยู่ข้างล่างก็เล่าเรื่องที่ไปเดินคนเดียวก็สนุกเหนื่อยด้วยแต่ก็คิดถึงแม่เหมือนกัน
อ่ะพี่ทีเป้เตรียมแผนรองนอน
ครั้งนี้คือครั้งแรกที่พาแม่ขึ้นมาเดินบนเขาท่านก็บ่นว่าอยากไปเดินป่าด้วยก็เลยต้องพาแม่กับทันไปเดินป่าที่ดอยขุนตาลเดี๋ยวรอบนี้ก็เดี๋ยวจะนำทางแล้วก็ดูแลแม่กับทัน
ต้องประเมินตัวเองก่อนค่ะว่าเรา
ประเมินตัวเอง
ใช่ไหวเท่าไหร่
ใช่
เดี๋ยวทางจะไปเรื่อยๆเรียบๆนะคะ
โอเคอ่ะถ้าพร้อมแล้วป่ะ
เดินป่าบางครั้งก็มีขยะ เจอเศษลูกอม ขวดพลาสติก ถุงพลาสติก ตกอยู่ที่พื้นไว้ซอกต้นไม้แบบนั้นน่ะ รู้สึกไม่ชอบเลย ถ้ามีขยะในป่าแล้วป่ามันจะไม่สวย ก็เลยต้องพกถุงดำติดกระเป๋า เอาไว้เก็บขยะตามทาง ถ้าเจอขยะตรงไหนก็จะเก็บทุกครั้ง เอาไปทิ้งข้างล่าง เพราะมันอาจมีสัตว์ป่ามากินได้แล้วมันก็จะไปติดคอ ป่ามันก็จะแย่ลงต้นไม้โตไม่ได้ ก็เราก็เลยจะไม่เหลือป่าให้เดิน วันนี้เหนื่อยกว่าดอยภูคา ยากกว่าดอยภูคาเพราะว่าทางตรงนี้สั้นกว่าแต่ว่าก็ชันเหมือนกัน
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะคะ
เหนื่อยจนก็นอนแผ่ เพราะมันเหนื่อยจริง ปวดขาด้วยแล้วก็ ตอนนี้ยังปวดอยู่เลย ที่ลำบากเพราะว่าต้องพาแม่ที่ป่วยด้วย แล้วก็พาน้องที่ซนขึ้นมาด้วย ไม่ฟังเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ระวังดินสไลด์ เวลาเห็นหินน่ะมันสูงๆมันมันคิดอยากจะปีน <laughs> ก็ทะเลาะกันอยู่ทุกวันเรื่องนู้นเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าทำไมต้องชอบตะคอกใส่ ขึ้นแบบเดียวก็เหนื่อย มันชัน ที่รอด้วย ไม่เห็นจะช่วย ทานแล้วใต้เสา ทานก็ฝนตลอดทาง พอแบบล้มและหน้าบู มากด้วย เถียงกับน้องตลอดทางเลยก็เลยต้องเดินเร็วๆ ให้ตามมาไม่ทัน เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้น้องไม่สนได้ ไม่ไหวแล้ว
รีวิวเดินขึ้นดอยขุนตาลฉบับเด็กจิ๋วเตรียมตัวยังไงไปดูกัน เริ่มแรกการแต่งกายต้องพร้อมเผชิญกับทุกอุปสรรค เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว รองเท้าส้นหนา เป็นบาเรีย ป้องกันเชื้อโรคและแมลงกัดต่อยทุกชนิด ตามมาติดๆกับสิ่งที่ต้องแบก โดยเอาขวดน้ำและสิ่งของจำเป็นสำคัญสำคัญไว้กระเป๋าด้านนอกที่หยิบง่าย ของหนักๆใส่ไว้ระหว่างกระดูกสะบักให้ติดหลังมากที่สุด เพื่อสร้าง balance ในการเดิน เสริมทับด้วยไม้เท้าเจ้าพยุงที่จะทำให้ทุกย่างก้าวเป็นไปอย่างมั่นคง สังเกตตรงระยะการขึ้นเนินชันๆนั่นสิ บอกได้เลยว่าสบู่ เอ้ย สบาย และที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำ ถ้าน้ำหมดเราก็ยังมีถุงกรองน้ำขนาดพกพาที่เพียงแค่ใส่น้ำจากธรรมชาติเข้าไป หมุนปิดเครื่องกรองและคว่ำ น้ำที่ไหลออกมานั้นจะถูกกรองเชื้อแบคทีเรีย จุลินทรีย์ที่ทำให้ท้องร่วงท้องเสียออกไป เหลือทิ้งไว้แค่น้ำใสๆบริสุทธิ์ไหลออกมาให้ดื่มเติมพลัง และไปลุยกันต่อ
ที่เข้ามามันจะชันมาก ชันไม่พอปวดขา เมื่อยมันร้อน หนูก็นั่งพัก นั่งพักพอทีนี้ก็กินน้ำกินน้ำเสร็จปุ๊บ หนูก็ลุกขึ้นมาเดินต่อ ส่วนตัวแม่ก็เดินเรื่อยๆ แม่น่าจะเหนื่อยกว่าพวกหนูเพราะว่าแม่เหลือปอกข้างเดียว สิ่งที่หนูทำคือหนูจะวิ่งไปหาแม่แล้วก็กอด เพราะว่าเวลาเวลาเหนื่อยมันจะมีคนที่เหนื่อยกว่าหนู ที ทีก็ หนูข้างๆแม่เผื่อแม่เป็นอะไร
ก็มีท้อบ้างแต่ก็เดินต่อได้ ถ้าเกิดว่าแม่เหนื่อยก็แวะแวะพักให้แม่ ช่วยดึงกันขึ้นมา ก็ต้องพาแม่กับทันขึ้นมาบนยอดให้ได้ สุดท้ายก็เดินมาถึงยอสองได้ แต่พรุ่งนี้คิดว่าจะสู้มากกว่าเดิมแล้วก็ขึ้นยอสี่ได้ ตื่นตีสี่ครึ่งจะได้ขึ้นมาดูพระอาทิตย์ตอนเช้า ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งเราถึงที่ ยอสามแล้ว อีกหนึ่งกิโลเมตรจะถึงยอสี่ไปกันต่อ ทางนี้ ทางนี้
สรุปทางไหนกันแน่เนี่ย
ทางก็ทางนี้ไง เนินสุดท้ายแล้ว ตรงเนินวัดใจก็ยากสุด เพราะว่ามันสูงแล้วก็มันชันมาก
เติมแม่หน่อย เติมแม่หน่อย
แม่เกือบล้มบ้าง แต่มันเหลืออีกนิดเดียวก็จะถึงยอดแล้วก็เลยพาแม่กับน้องขึ้นมาได้
พร้อมแล้วเอาป่าป่าป่าลุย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  ลุย
พอเราขึ้นมาถึงยอดได้แล้วมันก็มีเป็นความทรงจำที่ดี เดินขึ้นมาไกลเพื่อสิ่งนี้แบบยอมแลกกับความเหนื่อยเพื่อขึ้นมาดูวิวสวยๆ
เราอยู่บนยอดขุนตาล
พ่อ
พ่อล่ะพ่อหนูเก่งไหม
ค่ะ เก่งค่ะ
หนูเก็บวิวมาฝากพ่อ
ค่ะ
ก็ได้ขึ้นมาโทรหาพ่อ ก็โชว์วิวให้พ่อดู อยากให้พ่อแม่แล้วก็ทำขึ้นมาทั้งครอบครัวเรารักที่จะเดินป่าแล้วก็มาเที่ยวด้วยกัน ต่อไปนี้ก็อยากเดินอยู่แต่ว่า ครอบครัวจะไม่ไหว ถ้าทุกคนสุขภาพดีก็อยากให้ทุกคนขึ้นมาเหมือนกัน ต่อไปก็จะขึ้นดอยแล้วก็เก็บบรรยากาศมาให้แม่ดูอีก ถ้าสมมติทันโตขึ้นแล้วแม่สนก็จะพามาได้ จะพามาบ่อยๆ
ถ้าครั้งหน้าทีมาหนูก็มาด้วย แต่ขอให้ครั้งหน้าทีรอหนู